ทีนี้เราก็จะมาฝึกแปลนะครับฝึกแปลอย่างเช่นว่า ชนาอันว่าชนทั้งหลายอิเมเหล่านี้ ปุญญวันโต เป็นผู้มีบุญ ชาตาเกิดแล้ว นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ อิเมชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านี้ ปุญญวันโตเป็นผู้มีบุญชาตาเกิดแล้ว
ปัญญะใช่ไหมครับ ปัญญะวันโต
อ๋อปัญญวันโตเป็นผู้มีปัญญาบุญกับปัญญาต่างกันแค่สระอุ คล้ายๆกันเลยครับสระอุตัวเดียวชีวิตเปลี่ยน มีปัญญา
<laughs>
นะ อ๋อโอเคขอบคุณมากครับต่อไปนะครับข้อหนึ่งก็ฝึกแปลมีคำไหนที่แปลไม่ได้บ้างครับมีไหมครับ ธรรมจาริโนเคยได้ยินคำว่าธรรมจารีสุขังเสติแปลว่าอะไรครับ แปลว่า ผู้ประพฤติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุขก็คือธรรมจารีนี่แหละ มันแจกตามเศรษฐี เศรษฐีเศรษฐิโนเป็นฝ่ายพระหัวจนะก็เลยมีรูปเป็นเศรษฐิโนเป็นพระหัวจนะตามประธานนะครับตามประธาน จันดาตัวนี้คือดุร้ายอภิรูปาเป็นผู้มีรูปงามอายสมาผู้มีอายุศีลวันโตมีศีล มหัทธนังมีทรัพย์มาก ละหุกัง เบาเป็นธรรมชาติเบานะครับมหันตะใหญ่พหุกะมาก มันเหมือนเหมือนแปลแล้วนะ อ่ะจะแปลแล้วไม่แปลแล้วก็แปลซ้ำอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน เพื่อ
อาจารย์แปลแล้วค่ะแปล
อ่าสร้าง
แปลแปลแล้วครับ
แล้วอาจารย์ เราข้ามเผื่อแปลแล้ว
แต่ว่า
แปลเมื่อไหร่ครับ
เมื่อวันที่สี่ค่ะสี่กันยา
สี่กันยาเอาถ้าแปลแล้วผมก็จะแปลทวนให้ฟังนะครับแปลทวนให้ฟัง
ค่ะ อืมหน้านี้แปลแล้วอาจารย์
นะครับ
ค่ะ
แปลทวนให้ฟังทั้งหมดเลยรอบเดียวก็ดูตามไปศัพท์ไหนแปลไม่ได้ท่านก็เขียนใส่หนังสือเอาเองนะครับ อุปาสกาอันว่าอุบาสกทั้งหลายอิมัตสมิงคาเมในบ้านนี้ ชาตา ขออภัยธรรมจาริโนเป็นผู้ประพฤติซึ่งธรรมโดยปกติชาตาเกิดแล้ว สัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลาย ตัดสมิงวเนในป่านี้ จันดาเป็นสัตว์ดุร้าย ชาตาเกิดแล้ว ทีตาอันว่าธิดา เอตัสมิงปาสาเท บนปราสาทนั่น อภิรูปาเป็นผู้มีรูปงาม ชาตาเกิดแล้ว ภิกขุอันว่าภิกษุยัสมิงวิหาเรในวิหารใด อายัสมาเป็นผู้มีอายุ ชาตาเกิดแล้ว ทารกาอันว่าเด็กทั้งหลายตัมหิคะเรในเรือนนี้ขออภัยตัมหิคะเรในเรือนนั้นศีลวันโตเป็นผู้มีศีลชาตาเกิดแล้ว วัตถุนี้อันว่าวัตถุทั้งหลาย อิมัมหิคัพเพ ในห้องนี้ วิจิตตานิเป็นวัตถุวิจิตรชาตาเกิดแล้ว กุลังอันว่าตระกูลตัดสมิงรัตเถในแว่นแคว้นนั้น มหัทธนังเป็นตระกูลมีทรัพย์มาก ชาตาเกิดแล้ว วิญญาณังอันว่าวิญญาณ เอตัมหิอากาเสในอากาศนั่น ละหุกังเป็นธรรมชาติเบา
เปิดหน่อย
ชาตังเกิดแล้ว พลานิอันว่าผลไม้ทั้งหลาย ยัมหิอุยยาเนในสวนใด ชาตาเป็นผลไม้ใหญ่ ขออภัยมหันตานิเป็นผลไม้ใหญ่ ชาตานิเกิดแล้ว สัมปติอันว่าสมบัติยัสมิงกุเลในตระกูลใด พหุกา เป็นสมบัติมากชาตาเกิดแล้ว อันนี้ก็ สำหรับศัพท์วิกติกตานะครับอยู่หน้าชาตะ เป็นคุณนามต่อไปศัพท์วิกติกตาอยู่หน้าชาตะเป็นตะปัจจัยครับก็ ผมผมแปลทวนให้หมดเลยนะฮะ มณีอันว่าแก้วมณีราชปุตตะ ของราชบุตร นัตโถ เป็นแก้วมณีหายแล้วชาโตเกิดแล้ว อาภรณานิอันว่าเครื่องอาภรณ์ทั้งหลาย กุลทีตุยาของกุลธิดา สัมปันนานิเป็นอาภรณ์ถึงพร้อมแล้วชาตาเกิดแล้ว หัตถีอันว่าช้าง เศรษฐิปุตตัสสะของบุตรของเศรษฐี มะโตเป็นสัตว์ตายแล้ว ชาโตเกิดแล้ว อาวุธานิอันว่าอาวุธทั้งหลาย จันดโจรานังของโจรผู้ดุร้ายทั้งหลาย ชินนานิเป็นอาวุธคร่ำคร่าแล้ว ชาตาเกิดแล้ว พีชังอันว่าพืชกนิฏฐปุตตัสสะของบุตรผู้น้อยที่สุด ปริปุณัง เป็นธรรมชาติเต็มรอบแล้ว ชาตังเกิดแล้ว กิเลสานิอันว่ากิเลสทั้งหลาย สุขมะจิตตสะ ของจิตอันละเอียด ปริสุทธานิ เป็นกิเลสบริสุทธิ์แล้ว ชาตานิเกิดแล้ว จิตตังอันว่าจิต เชษฐตาปัสสะของดาบทผู้เจริญ
หลับปะเนี่ย
สังกิริถังเป็นจิตเศร้าหมองแล้ว
หลับปะเนี่ยพี่
ชาตังเกิดแล้วนะครับอันนี้ก็คือการหนุนคำศัพท์ขึ้นมาด้วยที่มันเป็นเรื่องยากสำหรับในเรื่องของการแปลนั่นเองครับ
ง่วงมากเลย
แล้วข้อ แปดจุดหนึ่ง นี้แปลหรือยังครับ รวบรวมแล้วซึ่งสมบัติเป็นผู้มีทรัพย์มากเป็นผู้มีใจดี ก็บางท่านส่งเป็นการบ้านมาให้ผม ก็ตรวจแล้วบางท่านของบางท่านยังไม่ได้ตรวจนะครับตรงนี้ให้ท่านเติมกิริยาคุมภาคลงให้ถูกต้องนะครับตัดวิดีโอ